อ้าว โอบ หมอจะมาแล้วนะโอบ นอนเฉยเลย ฮะ โอ้ย นอนรอหมอบ่นี่ หมอจะมาแล้วนะเนี่ย โอ้โห หมอจะมาแล้วนอนรอหมอเลยบ่โอบ โอ้ นอนสบายเกิน โอ้โห วันนี้หมอจะมาตรวจประจำปีนะโอบนะ จะมาหลับไม่ได้นะโอบนะ เออ หมอเขาต้องมาตรวจนะ จะมาหลับอย่างนี้ไม่ได้นะโอบนะ <laughs> หมอมาทำยังไงเนี่ย นอนให้หมอดูเหรอเนี่ย โอ้ คุณหมอจะมาตรวจร่างกายตรวจประจำปี โอ้โห ชิ่งนอนซะงั้น จะตื่นกี่โมง จะเก้าโมงแล้วเนี่ย หมอจะมาถึงแล้วเนี่ย จะตื่นกี่โมง โอ้ย เด็กน้อยนอนขี้เศร้าเอ้ย อืม นอนไปเหอะ เดี๋ยวหมอมาให้ฉีดก้นเลย เออ นอนหลับอย่างนี้แหละ นอนหลับปั๊บหมอมาฉีดก้นปั๊บเลยสะดุ้งตื่นเลยไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวบอกหมอฉีดก้นแน่ ไม่เอายาอะไรหรอก เอายาแก้ดื้อ กับยาแก้ตื่นสายเนาะโอบเนาะ โอ้โห นอนสบายใจเลยลูกเทวดาเอ้ย อ่ะนอนไปนอนไป นอนเอาเนื้อเอาหนังเนาะลูกเนาะ <laughs> นอนไปเถอะ <laughs> โอ้ย บิดขี้ข้านใส่อีกบัดนี้ โอ้ย ลูกเทวดาเอ้ย ลูกเทวดา โอ้ย ของแท้ตัวนี้เนาะ โพดโผ